ก็เดี๋ยวทางไงทางพาคุณผู้ชมติดตามเรื่องของข่าวการประชาสัมพันธ์เนื่องในงานเฉลิมพระเกียรติกันครับ ไปที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเชิญร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และก็ต่างประเทศนะครับ โดยสามารถจัดพิธีตามความเหมาะสม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางรัฐบาลนะครับได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยส่วนกลางนะครับจัดที่มณฑลพิธีมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ส่วนภูมิภาคจัดที่ศาลากลางจังหวัด หรือสถานที่ตามที่จังหวัดพิจารณาความเหมาะสม รวมถึงในต่างประเทศด้วยนะครับ ในส่วนของครับ
ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นเองนะคะ ก็มีการกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เริ่มกันตั้งแต่ หก โมงเช้าเลยค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ พิธีทางศาสนามหามงคลถวายพระราชกุศลค่ะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่ห้องประชุมแก่นเมืองชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะต่อมานะคะ พิธีทำบุญตักบาตรขออภัยค่ะ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลค่ะ ในเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ที่บริเวณเฮือนโบราณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ต่อมานะคะ พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มค่ะ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่ห้องประชุมแก่นเมืองชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ และช่วงเย็นค่ะ ช่วงค่ำฤกษ์ดีอย่างที่บอกไปค่ะ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ
ครับ
พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลค่ะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่ห้องประชุมแก่นเมืองชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ชาวขอนแก่นก็สามารถอยู่ที่ปักหลักอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นได้ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงค่ำเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับ สวมใส่เสื้อเหลืองนะครับ ร่วมกิจกรรมต่างๆที่รัฐบาลและก็ส่วนราชการ รวมถึงภาคเอกชนจัดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและก็แสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะ ก็จะอย่างเช่นเสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์
อ่า
เจ็ดสิบสอง พรรษาที่เราใส่กันก็
ครับ
สวยสดงดงาม สีสวยจริงๆ
ใช่ครับ
ไม่ว่าใครใส่ก็สวยหล่อค่ะ
ครับผม